เอ้ยนี่ไงที่อัญเชิญบอส
เขาบอกว่าอุตส่าห์ปลีกวิเวกไปอยู่ธรรมชาติแล้วเนี่ยตามอีก
เอาก็มันเห็นพอดีไงอ้อมเอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นต้องโยนเข้าไป
อ๋อโยนเข้าไปเหรออ๋อตรงกลางเหรอฮึบเฮ้ยเกิดแล้ว
<laughs> โอ้ มาแล้วตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมหน้าตาเขาแบบแปลกๆเนี่ย
ญาติของสตีฟอ่ะ
เฮ้ยไฟนี่ครับเหรอ
ไหวอ่ะอ้อมันโหดนะดูเรื่องมันดีตั้งร้อยห้าสิบแน่
เฮ้ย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 พี่เคนถอยนะพี่เคนถอยนะ
เอ้ยระวังนะอ้อมเดี๋ยวตุยนะเอาดาบปาใส่หัวเลย
เฮ้ย เดี๋ยวมันปาไม่ได้ เฮ้ยพี่เคนดูดิเหมือนกับว่าเราอยู่ในโลกแห่งใหม่เลยอะเนี่ยดูดิพื้นหญ้ามันก็เป็นสีฟ้าต้นไม้มันก็เป็นสีฟ้าพุ่มไม้มันก็เป็นสีฟ้านะใบมงใบไม้ก็เป็นสีฟ้ายกเว้นพวกดอกไม้นะที่ยังเป็นสีต่างๆโอ้โหดูท้องฟ้าดิพระอาทิตย์ยังเป็นรูปเพชรเลยอะ
งานเข้าแล้ว <laughs> เราอยู่ที่ไหนกันนะเนี่ย
เราอยู่ในโลกของเพชรเหรอลองตอกไม้ดูดิมันเป็นสีอะไรข้างในอ่ะเอ้ยเนื้อไม้ข้างในก็เป็นสีฟ้าอ๋อมันเป็นสีฟ้าของเพชร
เอาเฮ้ยมัน drop diamond มาด้วยอ้อม diamond สีดำ
เอ้ยตอกไม้แล้วก็ได้ diamond สีดำด้วยเหรอเอ้ยงี้คุ้มมาดิเอ้ยรวยเละรวยเละ
มันลงมาจากต้นไม้ได้ยังไงเนี่ย
ทางก็ทำชุดเกราะได้ใช่ไหมว่าแต่ว่าไอ้เจ้าเพชรสีดำเนี่ยมันเหมือนสีนิลปะเหมือนอัญมณีสีนิลเลยนะถ้าไป craft เป็นชุดเกราะก็น่าจะได้นะมันน่าจะเป็นชุดเกราะเพชรสีดำหรือเปล่าอ่ะหรือชุดเกราะเพชรนิลอะไรประมาณเนี้ย
แปลกแต่จริงต้นไม้ drop diamond
เอ้ยอาจจะเป็นต้นไม้มายาก็ได้นะหรือว่าเป็นพวกแบบ
เดี๋ยวนี้แอปเปิลแอปเปิลเขาไม่ drop กันแล้วมันเอาแล้วตอนนี้มันต้อง drop diamond ส
ต้นไม้ item พิเศษไง
ิ
<laughs> เอาเป็น item สีดำไงเป็นเพชรสีดำไม่ชอบหรอ
โอ้โหดูดิมัน drop รัวๆเลยนะเนี่ย
สีนิลมันก็สวยดีนะได้กล่อง craft มาละดูดิกล่อง craft ยังเป็นสีเพชรเลยอ่ะเฮ้ยมันออกโทนสีฟ้าหมดเลยอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ลอง craft ดูดิเฮ้ยถ้าเอาเพชรสีดำมาเข้าไป craft ขวานมันก็ปลดล็อกขวานใหม่มาด้วยเหรอ
โอ้ว้าวของใหม่ของใหม่
รู้สึกว่าความแข็งแรงของพวกดาบหรือว่าชุดเกราะหรือว่าพวก pickaxe หรือขวานเนี่ยมันจะแบบว่าพอๆกับเพชรสีฟ้าเลยนะหรือว่ามันคือเพชรสีฟ้าก็ไม่รู้เนี่ยที่มันแบบเปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีดำเป็นสีนิลนะนะ
แต่ที่สำคัญอะเราไม่ต้องไปไหนมุดถ้ำให้เหนื่อยเลยนี่ไงมีเต็มป่าไปเลย
เราไม่ต้องเป็นขอมดำดินไปขุดเหมืองให้เหนื่อยแล้วนะเพราะว่าแค่ตัดไม้เนี่ยก็ได้ชุดเกราะแล้วนะแล้วต้นไม้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่ทั่วๆไปเลยเนาะโอ้โหดูดิ
เฮ้ยอ้อมจะมืดแล้วจะมืดแล้วอันนี้นี่พี่เคนมีเท่านี้เองอะ
sapling ยังเป็นสีน้ำเงินเลย
รวมแล้วพอสองคนไหมเนี่ย
ลองเอาดิเฮ้ยเดี๋ยวเขาค้ำให้พี่เคนพออยู่แล้วล่ะเฮ้ยพอพอพออยู่เฮ้ยสีมันคล้ายๆกับ netherite นะแต่ netherite มันออกสีแบบโทนสีดำๆน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ยเนาะเหมือนสีช็อกโกแลตนะแต่อันเนี้ยสีเหมือนถ่านเลยเนาะเป็นสีนิลนะเนาะเฮ้ยเขาชอบอัญมณีสีนิลนะพี่เคนมันก็สวยดีนะเอาล่ะเขาอาวุธต่อเลยละกัน pickaxe ดำต้องมาแล้วเฮ้ยดูดิดูความถึกมันดิน่าจะพอๆกับเพชรสีฟ้าเลยนะเอาล่ะได้ดาบดำมาแล้วเราน่าจะพอลงเหมืองได้นะพี่เคนเพราะว่าเราต้องไปบุกที่ Ancient City เลยนะ
จริงดิ
ต้องไปเอาของอ่ะเป็นการทำภารกิจไง
โอ้โหดูชุดสิวิ่งอย่างเท่กัน netherite นะแต่ไม่ใช่นะ
เราต้องปลดล็อก achievement ของเขาให้หมดอะนะแล้วแต่ว่าอืมไปทางไหนดีล่ะไปทางนู้นกันดีกว่าเผื่อว่าจะมีของให้เราเก็บนะ
วิ่งนั่นไงน้องแกะ
ตอนนี้ต้องการเสบียงเฮ้ยมันจะข้ามแล้วพี่เคนต้องหาขนแกะก่อนแล้ว
แย่แล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยอ้อมดูฝั่งนู้นดิฝั่งนู้นมีหลังคาด้วยไปเร็วไปเร็ว
ไหนไหนไหนทางไหนทางไหนทางนู้นเหรอไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเห็นฝั่งหลังคารีบๆแน่
เอ้ยหลังคาสีฟ้าเอ้ยเห็นเด่นเป็นสง่าแต่ไกลเลยแต่ว่ามันค่ำแล้วอ่ะ
แต่กระทั่งบ้านยังเป็น diamond เลยเหรอเนี่ยโอ้โห
ต้องรีบไปแล้วพี่เคนเดี๋ยวไม่ทันก่อนแล้วเดี๋ยว
สุดยอด
monster เกิดก่อนเร็วเข้าเร็วเข้าทางนี้เขาว่านะพี่เคนเราต้องว่ายน้ำไปอะนะ
ไม่รู้ใครจะเกิดก่อนกันนะระหว่าง
เฮ้ย
monster กับเราไปเกิดใหม่นะ
พี่เคนถ้าเราเจ็บตัวมันจะ drop item ด้วยล่ะเอ้ยถ้างั้นเดี๋ยวต้องหาแบบพวกแมกมามาให้เราเจ็บตัวเลยแล้วล่ะเผื่อมันจะ drop ของดีๆมาให้เราเลยที่เราไม่ต้องเหนื่อยมากนะ
โอ้ว้าว โอ้สุดยอด
แต่ว่าตอนเนี้ยจะตุยเย่ได้นะต้องรีบไปก่อน <laughs> อะไรพี่เคนทางนี้ถึงหมู่บ้านแล้ว
รอด้วยโอ้โหทำไมหมู่บ้านนี้เล็กจุง
มีหมู่บ้านอยู่ตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราแยกย้ายกันนอนก่อนนะ
จะมีอะไรให้ดอไหมเนี่ย
ไปยืมเตียงคุณชาวบ้านนอนไปก่อนก็แล้วกันตอนนี้ไม่ทันแล้วล่ะหาขนแกะไม่ทันละเพราะว่ามัวจะไปตอกไม้หาเพชรสีดำมาเนาะแล้วเด็กน้อยขนาดไหนนะเอาละวันนี้ก็ sleeping เป็นคืนแรกอะเนาะ
นอนแปลบ
เป็นไงบ้างพี่เคนเมื่อวานไปลอยกระทงอะลอยในกะละมังปะ
กระมังหน้าบ้านเนี่ยสิ
<laughs> ลอยในกะละมังเหรอ <laughs> แล้วเป็นไงอะ
ลอยเองเก็บเองนักเลงพอ
เอ้ยเดี๋ยวดิไม่ลอยเป็นขนมปังอะให้น้องเต่ากินน่ะ
เดี๋ยวมันอืดคากระมัง
โอ้มันก็อึคากะละมังอยู่แล้วล่ะเต่าอ่ะ <laughs> มันกินแล้วมันก็แบบว่าอุนจิออกมาทันทีอะนะเฮ้ยในกล่องก็ของใช้ได้นะแต่ว่าเขาอยากได้ของที่ดีกว่านี้นะเฮ้ยทางนู้นมีอะไรเปล่าเฮ้ยเจอโกเลมจะเอาเหล็กจากโกเลมดีไหมเนี่ย
หมู่บ้านนี้เกลือจุง
อันน่ามันก็มีของให้เราโดเยอะอยู่นะพวกวงพวกวีดเนี่ยเอาเอาไปก่อนก็แล้วกัน
มีแต่ขนมปัง
เอ้ยขนมปังก็ยังดีนะเนี่ยเขามีให้กระบุญแล้วพี่เคนไปจิกของเขามาใจบ่นเขาอีกนะเอาละขอเก็บฟางก่อนแล้วกันเนาะ
เฮ้ยตรงนู้นมีถ้ำด้วยน่าจะมีโคเนี่ย
ตอนนี้หิวมากเลยอ่ะจะตายอยู่แล้วท้องร้องจอกจอกกันล่ะไม่ได้การละครับก่อนเลยเอาขนมปังก่อนเลยละกันเดี๋ยวค่อยไปหาโคทีหลังอะนะโอเคเดี๋ยวเขาทำขนมปังก่อนพี่เคนต่างคนต่างทำไปเลยนะ
ฝั่งนี้ก็มีอู้วีเต็มเลยแต่มีแต่วีดนะ
เขารู้สึกว่าเขาต้องกินเยอะวันนี้ต้องไปสู้กับบอสด้วยนะเพราะว่าภารกิจของเราเนี่ยต้องไปสู้กับบอสถึงสองตัวเลยนะไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าวะเนาะเฮ้ยพี่เคนมีถ้ำอยู่ทางนู้นที่พี่เคนบอกในตอนแรกอะเขาไปดูกันดีมากว่ามันมีโคให้เขาเก็บหรือเปล่าอะ
ถ้าที่พี่เคนดู achievement นะดูแล้วไม่น่ารอดนะ
อันน่าเชื่อหัวไอ้เรื่องเหอะน่าจะพอรอดอยู่แหละ
น่าจะตู้เย่แน่นอน
เฮ้ยชุดเก่าเราออกจะดีอะนะชุดเก่าเพชรเลยนะ เอ้ยอืมมืดมืดตื้อเดี๋ยวกันมันมืดยังหาโคไม่ได้เลยอย่าเพิ่งมาดิจะพวกบักซอมบี้เนี่ยไอ้บักซอมบี้นี่มันตามชะมัดเลยอ่ะโอเคได้โคมาแล้วล่ะเอาล่ะตอนนี้ว่าครับทอดมาได้นิดหน่อยนะเดี๋ยวค่อยไปหาต่อแล้วกันเอ้ยบนหัวมันมีโคเพิ่มเฮ้ยพอดีเลยพี่เคนตอนนี้เราไม่ต้องการเพชรแล้วล่ะตอนนี้เราต้องการโคเป็นหลักนะแล้วก็ต้องการเหล็กไว้นิดหน่อยด้วยเนาะนี่ตอนแรกนึกว่าจะต้องคราฟเป็นพวกแบบชุดเกราะเหล็กกันก่อนนะนะแต่ว่าโชคดีอ่ะต้นไม้มันดัน drop เพชรซะงั้นน่ะไม่ต้องไปหาให้มันเมื่อยตุ้มเลยนะเอาล่ะเราเจอแมกมาแล้วที่ประตูนรกเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตอกแมกมานะแล้วก็ไปทำให้เราเจ็บตัวเนาะเราจะได้ของดีๆไปไง
นี่เลยเส้นทางลับ <laughs> เราจะกลายเป็นมหาเศรษฐีกันแล้ววันนี้แหละ
เจ็บก็ยังได้ของดีมันคุ้มแสนคุ้มมะเนี่ย ไม่ถึงขนาดนั้นไม่รู้มันจะ drop อะไรมั่งเนี่ยมาลองดูกันเขาจะเริ่มปฏิบัติการเจ็บตัวกันแล้วนะฮึฮึ
โอ้โหซาดิสซาดิสซาดิสกิ๊บกิ๊บ
ฮึ ฮึ ฮึฮึ
<laughs> เจ็ดซิบซิบเลยนะเนี่ย
ฮึ โอ้ยมีไข่ด้วยเหรอเฮ้ยมัน drop ไข่ spawn ให้ด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยเข้าท่าเข้าท่าเอ้ยเดี๋ยวเราต้องการไข่ที่แบบว่ามันจะ drop ของที่มีประโยชน์ให้กับเราอะนะโอ้มีบล็อกทองด้วยเหรอ
โอ้โหอะไรมาเต็มเลยเนี่ยเฮ้ยมีไข่อีวอเกอร์ด้วย
ฮะเอ้ยเดี๋ยวมาใส่กันพี่เคนเดี๋ยวตอนนี้แบบว่าหาของไปเรื่อยๆก่อนนะเผื่อได้ของแปลกๆไงไม่ต้องไปหาที่ craft ไงนี่มันต้องเจ็บตัวมากกว่านี้นี่เจ็บเข้าไปเจ็บไม่เคยจำเจ็บแล้วเจ็บอีก <laughs> โอ้ย
อะไรจะซาดิสปานนั้น
อุ้ยกระตุกกระตุกกระตุก <laughs> ชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุก
เอาให้ตายไปเลยอ้ามลุยเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งถึงตายดิเอาแค่เลือดลดก็พอ <laughs> มีแต่ไข่เยอะทั้งนั้นเลยอ่ะ
น่าดิ
ยังไม่เจอของที่เราต้องการเลยอ่ะทำไงดีล่ะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราตามทิ้งก่อนไม่เอาไม่เอาของที่เราแบบว่าไม่ใช่ภารกิจของเราเราก็ยังไม่เอานะเอ้ยกึยเก็บตัวต่อกึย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 
เอาไหมเอาไหมวันนี้เราต้องไม่เกลือสิแน่
มันเกลืออยู่แล้วเนี่ย
โอ้ยเค็มปิดเลย
ไม่รู้ว่าเกลือหรือน้ำปลาเนี่ยดูดิ <laughs> เปิด lucky block ก็ไม่ค่อยจะได้ของดีสักเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวดูดิได้อะไรมั่งมีแต่ดอกไม้เนี่ยเอ้ยนี่ไงได้ arrow สีเขียวมา
ว้าวจริงดิได้แล้วเหรอ
มันเป็นที่แปลงร่างที่กลายเป็นสตีฟได้
อย่างนี้ก็ไม่ต้องมานั่งคราฟเองแล้ววะดิ
แต่ต้อง craft เองแล้วถ้า craft เองนี่มันจะต้องหาพวกสีเขียวอะเนาะมันยังไม่พอเราต้องการ arrow สีแดงด้วยเพราะฉะนั้นเราจะต้องสะอึกต่อไปฮึฮึเอ้าหัวลามะ
ไม่งั้นจะกลับร่างไม่ได้นะ <laughs> เอาเฮ้ยลาพี่หัวขาด
ไอพี่เคน หัวลามะเนี่ยเราสามารถจะเรียก spawn เจ้าลามะเนี่ยออกมาเป็นลูกสมุนช่วยเราต่อสู้ได้นะ
อุ้ยยังหลอนน่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวกันเรายังไม่ใช้ตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องใช้และตอนนี้เราก็ได้ลูกศรสีแดงมาแล้ว
โอ้ว้าว
เดี๋ยวกันนะมาดูดิว่าสูตร craft เนี่ยมัน craft ยังไงได้บ้างถ้าเป็นลูกศรสีเขียวแล้วก็จะต้องใช้ขนแกะสีเขียวมะนาวกับสีเขียวเข้มเนาะแล้วก็ถ้าเป็นลูกศรสีแดงแล้วก็ จะต้องใช้พวกขนแกะสีส้มกับสีแดงครับด้วยกันแบบนี้นะแต่ว่าเราไม่ต้องครับเพราะว่าเราเผอิญว่าเรา drop item ได้อะเนาะแต่ว่าเราจะมาลองใช้เพื่อปลดล็อก achievement กันดีกว่านะก่อนอื่นจะต้องลองใช้สีเขียวเออ
ว้าโอ้ยเกือบตุยแน่
อ้าว แล้วทำไมเขาไม่ได้แปลงร่างอะ
โอ้โอ้โอ้ผีผีผีหลอกสตีฟตัวยาวโอ้ตัวสูงปื๊ดเลย
เฮ้ย เดี๋ยวสตีฟก็เป็นเปรตไปแล้วสตีฟโย่ง <laughs> สตีฟมีกี่ขากี่แขนเนี่ย
นี่มาอะไรกันล่ะเนี่ย นั่นเหมือนตัวจากของอ้อมมาติดที่พี่เคนเฉยเลยอ่ะ
อ๋อสองคนซ้อนกันใช่เปล่า
สงสัยพี่เคนอยู่ใกล้ไปมั้ง
มันอาจจะยัง bug bug กันเนาะถ้ามีสองคนมันอาจจะ bug bug กันนะ
กระดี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 
ไม่เป็นไรพี่เคนแปลงร่างได้จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงอะนะ
ยังหลอนนะตัวอะไรก็ไม่รู้
<laughs> แล้วถ้าเป็นสีแดงล่ะ
ว้าอ้าวกลับมาแล้ว
ลูกศรสีแดงจะทำให้เรากลับกลายเป็นร่างเดิม player เหมือนเดิมอะเนาะโอเคปลดล็อก achievement ไปอีกสองอันแล้วนะ
มามามาเดี๋ยวพี่เคนจะใส่อีวอเกอร์ให้ได้ไข่มาอันนึงพอดีเลย
ไปปฏิบัติการฟิชโชกันต่อดีกว่าพี่เคนมีอะไรกำลังอยากได้โทเทมอยู่เลยอะเฮ้ย
เอามาเดี๋ยวนี้เลยนะอีวอเกอร์
เฮ้ยอะ ชงชิงชงชิง
เย้ดูดิมันให้เรามาแล้ว
เอ้ยแต่ลูกสมุนมันยังไม่ตาย
โอ้โหพี่เคนระเบิดตัวนี้จุงเบยไม่รู้มันจะบินไปไหนทำไมเนี่ย
เขาก็เบื่อมัน มันชอบเป็นขอมดำดินอยู่เรื่อยเลยอ่ะมันฆ่ายากมากเลยอ่ะเพราะว่ามันบินได้ไง
น่าเลย ดำดินไม่พอแล้วมุดกำแพงด้วย
มันอย่าขี้โกงดิโอ้อย่าดำดินดิแน่จริงออกมาดิเนี่ย
นู่นมาแล้วมาแล้ว
พอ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 อีกแล้วเนี่ยฆ่าไม่ค่อยอยากจะตายเลยเนี่ย
เย้เชโยโอ้ยคุ้มจุงได้โทเทมมาด้วย
ก็ตอนนี้เดินทางไปหาน้องไก่ดีกว่าเนาะใน quest นี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยเอามือตีน้องไก่หรือว่าตีน้องไก่นะคะมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่แบบว่ามันจะเกิดเจ้า buff chicken นะคะหรือว่าไก่นักกล้ามออกมาสู้กับเราอะเนาะ
โอ้โหวันนี้จะได้ไม่ได้สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นั่นดิจะเจอไหมเนี่ยต้องใช้มือตีนะเขาบอกให้ใช้มือตีเนาะหรือว่าใช้อะไรตีก็ได้อะเฮ้ยนี่ไงมันเกิดแล้ว
ว้าเฮ้ยไก่เดอะแฮกโอ้โหดูกล้ามมันดิ
เกิดข้อผิดพลาดขึ้น Strong Chicken หูยกล้ามเป็นมัดมัด
แย่แล้วอ้อมงู
buff chicken
นี่คือการแก้แค้นของ เค เอฟ ซี
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่อ่ะเดี๋ยวเอ้ยไม่เท่าไรหรอกหน้าฟันแล้วๆไปเลย
ไอ้แค่นี้สิวๆเอาเลยเอาเลยลุยเลยว้าเฮ้ยมันกลายเป็นไก่ดำไปแล้วอ่ะ
เอ้ย ไก่ดำตุ๋นยาจีน
โอ้โหอร่อยเลยกลายเป็นพระกระโดดกำแพงมาแล้ว
เอออยากกินไก่ดำตุ๋นยาจีนอยู่พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมันจะกินอ้อมแล้ว
ต้องลองดูเฮ้ยมันจะหมดหลอดอยู่แล้ว
เราก็จะหมดแล้ว
เดี๋ยวเขาสู้คนเดียวพี่เคไม่ต้องมาช่วยนะ
อุ้ยอยากลองฟันน่ะเห็นแล้วมันมือ
เดี๋ยวเขาจะลองดูสิ ว่าคนเดียวเป็นไง
นี่นี่ไง
ว้าข้างหลังข้างหลังระวัง
นี่ไงนี่อ้าวไปไหนแล้วเอาไปนู่นแล้ว
ระวังข้างหลัง
ว้าตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
มันเสกลูกสมุนได้
กุ๊กไก่เต็มเลย
ให้มันติดพิษติดพิษระวังนะพี่เคน
โอ้โอ้ช่วยหน่อยครับโอ้
ไก่จิกเฮ้ยไก่จิก
ทำไมไก่มันจิกพี่เคนน่ะปกติไก่มันต้องไม่จิกดิโอ้โหตายแล้ว
เฮ้ยไก่ไก่ดุ เฮ้ยลูกไก่จิก มันจิกดิไม่เคยโดนไก่จิกเหรอ
โอ้ยไก่ผู้หิวโหยอะไรกันเนี่ย
เขาเคยโดนไก่จิกตอนเด็กๆด้วยนะ
โอ้ยยังน่ากลัวเลย
เขาบอกว่าเจ็บมากเลยนะโดนไก่จิกตอนเด็กๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวดูไปดูมาแล้วอ้าวนี่มันแหล่งฟาร์มเนื้อไก่นี่นะอุ้ยดีจุง
ถ้าเราฆ่าไก่พวกนี้ได้หมดแล้วก็เราก็จะได้เนื้อไก่มากินฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ยแซ่บเวอร์แล้วมัน spawn เรื่อยๆด้วยนะดูสิดูดิโอ้โหมันมาจากฟ้าเต็มเลย
โอ้โหเสบียงอาหารไม่ต้องไปหาไกลเลยอ่ะ
กินได้ยันโลกหน้าเลยนะเนี่ย
ได้เนื้อไก่ย่างมากับงานนี้แหละว่าไก่ย่างห้าดาว เฮ้ยอืมหนังเหนียวจริงเลยไม่ตายนี่ฟาดเรียบฟาดเรียบเฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาขอเวลานอก
อีกนิดเดียวอ้าวอดทนไว้
โอ้ยวิเจ็บเจ็บ
โอ้โหอย่างอร่อยเหาะ
อุ้ยเดี๋ยวเราต้องฆ่าพ่อพันธุ์มันให้ได้ก่อน
อีกนิดเดียวอ้ามลุยเลยเย้
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เอ้ยพ่อพันธุ์มันตายแล้ว
อ้าวเลยตายกันหมดเลยอ่ะ
<laughs> ไม่ดีหรอไม่ต้องมานั่งฟันนี่เสียเวลานะ
ไม่ดีจุง
เราก็จะได้ไก่ดิบมาอย่างเยอะล่ะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยได้ chicken pie มาด้วยหรอเอ้ยมี cooldown ไว้นะแต่ว่าเรายังไม่กินดีกว่าเนาะเก็บของดีไว้ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวค่อยมากินเพราะว่ามันต้องปลดล็อกอาชีพเนี่ยมันต้องกินด้วยนะ
โอ้โหแซ่บเวอร์
เอาล่ะเดี๋ยวค่อยกินละกันตอนนี้ก็เก็บเนื้อไก่สดมาเผากันดีกว่าเนาะอ๋อชุดเกราะจะพังแล้วล่ะเดี๋ยวเราต้องแบบว่าไปตัดไม้กันต่อเนาะเดี๋ยวก็ทำแอปเปิลทองไว้สักลูกหนึ่งก็แล้วกันเพื่อความอุ่นใจนะ
ให้มาตั้งโลกหนึ่ง <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
<laughs> เอ้ยเขามีแอปเปิลทอง enchant ตั้งหนึ่งลูกเลยนะ
โอ้โหรวมเป็นสองลูก
เอาล่ะตอนนี้ก็เผาไก่ย่างกันเรียบร้อยเอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปลงเหมืองกันเนาะเราจะลองแบบว่าไปขุดหาพวกเหล็กพวกเพชรกันดูนะคะ
แล้วเพชร diamond ปกติมันจะยังมีอยู่ไหมเนี่ยแปลกจัง
อ๋อมันเป็นเป็นเพชรเพชรสีดำไงเป็นเพชรสีดำๆนี่แหละพี่เคนแต่ว่ามันก็จะอยู่ลึกๆเหมือนเพชรสีฟ้านี่แหละ
แล้วถ้าอยากได้สีฟ้า
เฮ้ยเราต้องการลาวาด้วยนะลงไปข้างล่างลึกๆดูมา
อุ้ยระวังนะอ้อมมันสูงสูงขนาดนี้
โซไม่กลัวกลัวลาวานี่แหละ
น่าดิโอ้ยลงไปจะผจญหมอกกับมันไหมเนี่ย
<laughs> ลงไปก่อนเผื่อว่าจะเจอเหล็กอ่ะนี่ไงเขาเจอเหล็กแล้วเอาเหล็กไปทำพวกกรรไกรด้วยนะ
ถึงตุยนะ เอาเลยเอาเลย
แล้วก็ไปทำพวกถังน้ำเพิ่มก็จะดีอะนะเฮ้ยพี่เคน
โอ้โหทำนี่มันอะไรกันเนี่ยมันกว้างขนาดนี้
มันลงไปได้ลึกกว่านี้นี่นะลองลงไปดูดิ
ยังลึกเลยดูดิ
เผื่อว่าจะมีทองให้เราเก็บนะหรือว่าเพชรสีดำให้เราเก็บเพิ่มอะเนาะอุ้ยมันก็ลึกอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงเขาขอเดินสำรวจแป๊บนึงก่อนเนาะลงมาได้แล้วค่อยๆลงมานะ
รอด้วยแต่วันนี้เราไม่กลัวแล้วเพราะว่าเรามีเกราะดำ
ไม่ต้องรีบนะ เดี๋ยวตกลงมาตาย <laughs> เกาะดำก็คือเกาะเพชรนั่นแหละถ้ามันตื่นเต้นไปได้ไม่ใช่ netherite ยังไง
แต่จริงก็มาดิเจ้าพวกซอมบี้
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่เคนเดี๋ยว item มันหล่นหมด
แต่อยากลองจังเลยเนาะมันจะไปทำในเท่าไรได้ไหมเนี่ย
เอ้ยไม่ได้หรอกพี่เคนมันแทนกันไม่ได้หรอก netherite นี่มันสุดๆแล้วล่ะ
เฮ้ยคุณปลาหมึกสี
เฮ้ยเดี๋ยวข้างหน้าเฮ้ยมีเหมืองปะ
โอ้โหมันมันมีทางลงอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิง
มีถ้ำเหมืองไหม เดี๋ยว skeleton นะดินี่ระวังระวังพี่เคนเดี๋ยวร่วงลงไป
หมุนมันสูงมากเลยนะอ้อมข้างล่างมีอะไรไหม
ไม่รู้อ่ะเฮ้ยพี่เคนคุ้นคุ้นคุ้นเปล่าข้างล่างอ่ะ
ไหนอะไรอ่ะ
มันเหมือนปราสาทอ่ะฮะคุณแม่คุณแม่ได้ยินเสียงอะไรปะ
ว้าอย่าบอกนะว่ามันก็คือเอ็นซิตี้
ค้างคาว Ancient City
โอ้ไม่
พี่เคนเห็นนะเปล่าว่าค้างคาวมันบินว่อนไปหมดเลยอ่ะ
โอ้โหยังร้อนน่ะ
แล้วค้างคาวมันบินยั่วแยะแบบเนี้ยเขาจะไปรอดจาก Warden ได้ไงเนี่ย
น่าดิพี่เคนรอข้างบนได้ไหม
ถ้างั้นพี่เคนก็รอข้างบนละกันไม่ต้องลงมาหรอกเดี๋ยวเขาแบบโซโล่เองคนเดียว
เดี๋ยวลงมาให้กำลังใจตรงนี้
โอ้ยมือตื้อๆเลยอ่ะนี่จะค่อยๆย่องไปแล้วล่ะเพราะว่าภารกิจต่อไปนะคะเราต้องไปเก็บชิ้นส่วนของดาบมาเนาะซึ่งชิ้นส่วนของดาบเนี่ยต้องเก็บทั้งหมดเก้าชิ้นด้วยกันนะคะมันถึงจะมาคราฟเป็นดาบชิ้นใหม่ของเราได้ค่ะ
โอ้โหมันจะรอดไหมล่ะเนี่ย
ดาบเล่มใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันโจมตีหมู่อะนะเดี๋ยวก่อนไม่ปลอดภัยทำไงดีล่ะ
ดาบมันก็ดีหรอกอ้าวแต่ว่าทำไมมันต้องมาไว้ในนี้เนี่ย
เอ้ยปกติเขาต้องมี night vision มาด้วยนะหาไม่ได้อะ night vision นะ
อันนี้มีทอสกระบุญแล้ว
อันนี้ต้องค่อยๆแบบลงไปหาทอสอะเนาะ
ระวังนะอ้อมโอ้โหตัวส่งสัญญาณเต็มไปหมดเลยอะ
นี่เราก็ขึ้นขึ้นลงลงตลอดนะเนี่ยคือเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเนี่ยเพราะว่าเรากลัวมันเกิดอะเนาะมันยิงเราทีเดียวระยะไกลเนี่ยแบบเราซีมองเท่งเลยนะเนี่ย
เบาๆนะอ้อมกันหายใจด้วยกันให้ตายไปเลย
เดี๋ยวก่อนมันกั้นหายใจแล้วมันไม่ตายอะดิแต่ถ้าโดน Warden ยิงอะตายคาที่เลยนะ
ไม่ต้องหายใจนะ น่าดิ
ยิงทะลุเกราะเลยนะพี่เคนโอ้ยแถวนี้มีไหมเนี่ยกล่องอยู่ไหนขอกล่องโอ้ยจะเจอกล่องไหมเนี่ยวันนี้มืดอีกแล้ว
ใจเย็นๆนะอ้อมน้ำต้มกระดูกไก่มันต้องค่อยๆเคี่ยว
เอ้ยปักทอสก็ไม่ค่อยกล้าจะปักอะนะปักปั๊บมันจะมีเสียงปุ๊บเลยอะเนาะ
แล้วอย่ากินข้าวนะกินข้าวแล้วเล่นตื่นเลยนะ
เราดูดิ ไอ้เจ้าพวกค้างคาวมันก็ขยันบินจังเลยเนี่ย
ดูดิมันส่งสัญญาณกันใหญ่แล้วอ่ะไม่รู้จะบินอะไรกันนักกันนะ
นี่ไงเจอแล้วพี่เคนเอ้ยเขาเจอแล้วนี่ไงเลชเบดเหรออ๋อเป็นชิ้นส่วนดาบของเลชเบดเนาะ
นั่นมากี่อันแล้วอ่ะ
อืมสองอันเองอ่ะมันต้องใช้ทั้งหมดเก้าอันด้วยกันน่ะ
โอ้เป็นลมแป๊บ
อันไหนที่ไม่เกี่ยวเราก็จะไม่เก็บมาเนาะเพราะว่าเรามีเวลาจำกัดมากๆเลยล่ะเอ้ยแอปเปิลทอง enchant ในที่สุดเราก็หาเจออีกแล้วอ่ะเอ้ยเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
ระวังนะอ้อมหนทางอีกยาวไกล
เฮ้ยอย่าเยอะอย่าเพิ่งเก็บละกันไปก่อนละกันเอ้ยอย่าเพิ่งส่งสัญญาณนะขอเวลานอกแป๊บหนึ่ง
เบาๆอุ้ยเสียวแทน
โอ้ยของก็เต็มตัวไม่กล้าทิ้งเนี่ยนี่ได้มาทั้งหมดสามชิ้นแล้วนะเนี่ยยังขาดอีกหกชิ้นน่ะโอ้ยมันถึงได้เยอะแบบเนี้ยเราต้องไม่ต้องเป็นเขาคนเดียวเลยนะพี่เคนนะ
เขาไม่เคยจะให้กำลังใจอยู่ข้างบนไง
นี่ได้ห้าชิ้นแล้วนะขาดอีกแค่สี่ชิ้นน่ะโอ้ยวันหลังต้องให้พี่เคนลงมาแทนแล้วล่ะ
อาจี
มาแชร์ความเสี่ยงกันหน่อยดิ <laughs> โอ้ยมืดอีกแล้ว
เป็นไงบ้างสุขภาพยังแข็งแรงอยู่เปล่า
กำลังหากล่องอยู่เอ้ยปั่นไม้อีกแล้วโอ้ยเสียงมันอยู่แถวๆนี้นะเนี่ยอยู่ไม่ไกลไม่ไกลจากนี้นี่แหละ
ข้างบนลุ้นจนเลิกลุ้นแล้ว <laughs> จะครบยังเนี่ย
ข้างบนน่ะยืนหลับไปได้เลยเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยกล่องกล่องกล่องจ๋ากล่องจ๋า
ไม่กล้าหลับไม่ได้เดี๋ยว creeper มาข้างหลังอาจจะตู้แย่นะ
มีไหมกล่องน้องกล่องโอ้ยน้องกล่องมีไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนมันมืดนี่ไงเจอแล้วอุ้ยเจอแล้วพี่เคนได้มาอีกแล้วรวมทั้งหมดก็แปดชิ้นแล้วเนาะเหลือแค่หนึ่งชิ้นเท่านั้น
ว้าว อีกนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วปรากฏหมดแล้วนะ
เอ้ยยังไม่หมดหรอกแต่ว่ามันอยู่ไกลอ่ะทำไมกล่องมันถึงไม่มีอยู่ใกล้ๆกันบ้างนะเนี่ย
แถมเปิดปั๊บก็เกลือ
อ๋ออยู่ไกลมากเลยบางทีเปิดบางกล่องก็ไม่มีนะมีแค่บางกล่องเท่านั้นเนาะเฮ้ยยังไงข้างหน้ามีตั้งสองกล่องเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเจ้า Warden เนี่ยมันอยู่ตรงอื่นมันยังไม่เกิดแถวนี้
โบราณเขาว่าไว้ว่า
เออกล่องนี้ไม่มี
ถ้าอยากได้ของดีๆก็ต้องอดทนหน่อย
นี่พี่เคนได้ครบแล้วเอ้ยเป็นไทยแล้วได้ครบแล้วเพนแล้วงานนี้
เย้ กลับมาแล้วอ้อมกลับมาแล้วก่อนที่จะตุยนะ
รีบเพนกันดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้ว
เห็นพี่เคนป่ะพี่เคนอยู่บนนี่
อย่างอื่นไม่ต้องการแล้วต้องการแค่นี้เอ้ยมันตามเขามาแล้วพี่เคน
นั่นไงเห็นอ้อมแล้วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน
นี่ไงหนามนี่ไง
เอ้ยมันตามเขามาอีกแล้วอย่าเพิ่งยิงนะอย่าเพิ่งยิงคลื่นนะเออไอต้องรีบไปแล้วสับเท้าหนีกันเฮ้ยไปก่อนไปก่อน
ปรากฏโดนสอยระหว่างทาง
ไม่ใส่ล็อกหน้าเราไปให้พ้นรัศมีของมันก็พอปึ๊บนี่มันตามไม่ทันแล้ว
<laughs> เป็นไงมั่งมันไหมข้างล่าง
ไอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
แม่เสียดายพี่เคนไม่ได้ลงไปครับพี่เคนเอาจริงนะ Warden ก็ Warden เหอะกิ๊กกี้น่ะ
เขาไม่เคยมาแบบนี้เลยปกติเขาต้องมีธนูมานะวันนี้ไม่มีธนูมากลัวไม่รอดมากๆเลยเนี่ย
อย่างนั้นก็ต้องมี night vision ด้วยเนาะ <laughs> ไม่งั้นมันต้องตื้อเลย
ไว้ขนแกะก็ไม่มีคิดดูดีย่องแล้วย่องอีกเนี่ยเราเรามาคราฟดาบกันดีกว่าเนาะอันนี้เราก็จะเอาชิ้นส่วนของดาบนะคะที่เราเก็บจากกล่องว่าได้เนี่ยเอามา craft เป็นดาบ Dash Blade นะคะกด shift และคลิกขวานะคะจะเป็นการโจมตีหมู่เนาะโอเคเดี๋ยวเราต้องมาลองกันดูนะเอาล่ะพี่เคนมาลองของกันดีกว่า
ไหนลองดูดี
ตอนนี้ของเต็มตัวมากเลยอะ
ไหนเจอเหยื่อไหน
เราปลดล็อก achievement ที่เป็นดาบใหม่แล้วนะไหนดูดิ
เหยื่ออยู่ไหน
ใครเป็นเหยื่อแล้วเหยื่ออยู่ในเนี่ย
โอ้โหดาบอีโต้อ้ำ
มีใครให้ลองของมั่ง
นึกว่าดาบของอิจิโกะซะอีกอะเนี่ย
อืม ของอีจิโกะเขาต้องใหญ่ขึ้นตามตัวไม่ใช่หรอ
มาแล้วไหนลองดูดี
เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะ
โอ้โห
เอ้ยความจริงอะเขาก็อยากได้ดาบของอิจิโกะนะ เอ้ยแต่ว่าดาบของอิจิโกะมันใหญ่เกินไปอะเปล่าโอ้ยยิ่งพลังวิญญาณเยอะยิ่งใหญ่อะนะ
อันนี้อย่างเท่เลยดูดิ
เฮ้ยพี่เคนโอ้ยดาบเดียวเฮ้ยไปแง่งเลยอะดูดิ
ว้าวสุดยอด
อู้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 เฮ้ยดีดีดีโอ้โหฟันหมูฟันหมูฟันแรงหมูเลยเฮ้ยอย่างนี้ต้องไปตีบอสกันแล้วล่ะเพราะว่านะจะไปบ้านแม่มดดีมาก
ไหนยังไม่เห็นเจอสักทีอ่ะไปตั้งหลายป่าแล้วเนี่ยมันมีจริงๆเหรออ้อม
น่าอย่าเพิ่งบ่นเลยนะ
ไม่เห็นมีเลยอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด
ฮะไหนไหนไหนนี่เหรอว้าเจอเจอเจอแล้ว
บ้านใครก็ไม่รู้อ่ะหลังแปลกๆอ่ะ
น่าดิ มันใครก็ไม่รู้ยึดเป็นบ้านเราแล้วกัน
ไปเราไม่อยู่ที่นี่หรอกนะเอ้ยนี่ไงที่อัญเชิญบอสว่าแต่ว่าแม่มดอยู่ไหนเนี่ยไม่เห็นมีแม่มดเลยอ่ะ
เขาบอกว่าอุตส่าห์ปลีกวิเวกไปอยู่ธรรมชาติแล้วเนี่ยตามอีก
เอาก็มันเห็นพอดีไงอ๋อเขามีหม้อลาวาให้ด้วยเหรอเออเอาเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไม่ใช่อย่างนั้นต้องโยนเข้าไป
อ๋อโยนเข้าไปเหรออ๋อเขา เขาบอกให้โยนถังลาวา
ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยโยนเข้าไปตรงกลาง
อ๋อตรงกลางเหรอฮึบเฮ้ยเกิดแล้ว
โอ้โหมาแล้วตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมหน้าตาเขาแบบแปลกๆเนี่ย
ญาติของสตีฟอ่ะ
เฮ้ยไฟนี่ครับเหรอเฮ้ยเรียกลามาดีอ้าว
อ้าว
ลามาตาย
โอ้ไม่
เรียกได้ครั้งเดียวเหรอ
สิ้นหวังแล้ว
ทำไมคลิกแล้วมาปลามาไม่เกิดอีกอะไม่เป็นไรถ้างั้นเราก็สู้เองแล้วกัน
ไหวอ่ะอ้อมันโหดนะดูเรื่องมันดีตั้งร้อยห้าสิบเลย
เอ้ยเรามีเกาะนะไม่ต้องกลัวนะเรามีเกาะเพชรอยู่เอ้ย อยากได้ของอยากได้ของจากมันน่ะ
เอาเลยซัดเลย
ต้องรอให้มัน drop ของเอ้ยเอ้ยพี่เคนถอยนะพี่เคนถอยนะ
เอ้ยระวังนะอ้อมเดี๋ยวตุยนะ
เดี๋ยวเขาสู้คนเดียวเอ้ยมาดิ
เอาดาบปาใส่หัวเลย
อุ้ย <laughs> เดี๋ยวมันตามไม่ได้ เอ้ยเอ้าเฮ้ยมันตายแล้วเหรองาทิ่มเลยอ่ะ
เย้ หน้าทิ่มเลย
เออเดี๋ยวทำไมตายง่ายได้อย่างนี้แล้วก็ถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ยมันก็จะ drop อาวุธมันติดทรูเหรอก็คล้ายๆกับอาวุธที่เป็นพวกแบบมีทั้งดาบเพชรขวานเพชรแล้วก็ pickaxe เพชรเนี่ยรวมอยู่ในชิ้นเดียวกันหรือว่ารวมอยู่ในด้ามเดียวกันเนาะ
ว้าว three in one
แล้วมันบอกว่าสามารถที่จะขุดเหมือนขุดเหมืองได้เลยอ่ะ
ไหนลองดูดิ
ขุดใหญ่มากอ่ะดูดิ
เป็นไงโอ้เบลเลอร์เลย
ต้องลองขุดนะเหมาะสำหรับแบบขุดเหมืองอะเนาะ
อุ้ยยังแจ่มอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่ามันลึกอะนะมันจะลึกมากๆเออ
ว้าวตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เออเออ
โอ้โห
อ๋อดีเนี่ยทำไมทะลุ bedrock เนี่ย
อุ้ยนึกว่าตายแล้วอ่ะทำไมเราไม่ตายอ่ะ
ก็ไม่ตายอะดิเรามีบ๊อบอะ
โอ้ไม่ตกใจหมดเลย
แต่ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนเพราะเราบินไม่ได้นะ
แล้วจะขึ้นไง <laughs> สิ้นหวังแล้ว
<laughs> แล้วลงมากันทำหยังเนี่ยอ๋อ่
โอ้ไม
เรามาเอาหินดำใช่เปล่า
เอาหัวลามาไหม
<laughs> เอ้ยนี่ไงเจอแล้วเพชรดำเอ้ยหาตั้งนานเจ้าเพชรดำเนี่ยมาซ่อนอยู่ในเหมืองนี่เองอ๋อนี่ไงพี่เคนได้เหมือนกันตัดไม้ก็ได้เหมือนกัน
ไหนลองดูสิ อ้าวงั้นตัดไม้ดีกว่าไหม
ขุดเพชรก็ได้เหมือนกันใช่ตัดไม้ดีกว่าเยอะเลย
น่าดิ
เฮ้ยตัดไม้มันสะดวกสบายแล้วก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงนะโอเคขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
ไปปิกบ้านกันดีกว่าอุ้ยอะไรจะสูงลิฟต์ขนาดนี้
ใครบอกว่าจะกลับบ้านล่ะเราจะรอไปที่อื่นต่างหากเล่าโอเคขึ้นมาแล้วพี่เคน
เฮ้ยนี่ไงหินดำหินที่ต้องใช้อัญเชิญพ่องบอสใช่ไหม
ใช่มันต้องใช้หินตัวนี้นี่แหละเดี๋ยวลองขุดดูก่อนมันใช่ปะเนี่ย
ว้าวโชคดีจุงอยู่ตรงนี้นี่เองเนาะ
มันเป็นหินสีดำๆอะเนาะแต่ว่าหินสีดำมันก็มีหลายแบบอะนะนี่ไงพี่เคนใช้ copper deepslate นะอ๋อ
อุดลงมาพอดีเลย อันนี้ปะ
copper deepslate เราก็มาวางไว้แบบนี้คล้ายๆกับโกเลมอะเนาะแต่ว่าเออเราเพิ่มข้างหน้าข้างหลังเข้าไปใช่ไหมแล้วก็โยน pickaxe สีดำไว้บนหัวฟักทองอะเนาะ
ว้า
เราก็จะวับมาหาบอสลัมมี่เหรอ ซี แซด เออเลือดสองร้อยห้าสิบทับสองร้อยห้าสิบ
ที่นี่มันที่ไหนกันแล้วเนี่ยโอ้พี่เคนโดนเฮ้ยพี่เคนโดนดับเชือกแล้วเนี่ยโอ้ช่วยด้วยครับ
พี่เคนระวังกับดัก มันมีกับดักที่พื้นด้วย
โอ้โหมีหนามด้วยนี่มาอะไรกันเนี่ยโอ้ย
เฮ้ยพี่เคนหมวกแหกแล้ว
น่าดิไม่น่าจะรอดแล้วเนี่ย
ตายแล้ว เราจะรอดไหมเนี่ยเรามีหมวกด้วยเออเออเออ
โอ้หลบไปหลบไปหลบไปโอ้เย่เร็ว
เออมีพิษด้วย โอ้ครับไม่ทันแล้วของไม่พอเฮ้ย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 
กลับไปก่อนทันไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตีไม่ยั้งเลย
อดทนไว้อ้อมนิดเดียวนิดเดียวจริง
โอ้ ไปกดใครมาเนี่ย
จริงนิดเดียวโกรธเราเนี่ยนะ
เฮ้ยเรามาบุกรุกห้องเขาใช่ปะเนี่ย
ลุยเลย
เฮ้ยขยะเฮ้ยพี่เคนฆ่าบอสได้แล้ว
เย้เชียว
เฮ้ยมันฆ่าง่ายกว่ามังกรนะเนี่ย มังกรฆ่ายากกว่าตั้งเยอะ เอาล่ะ เรามาลองกิน chicken pie กันดีกว่านะพายไก่นะให้ดูดีรสชาติเป็นไงเนี่ยพายไก่เนี่ยเออทำไมกินไม่ได้นะ เดี๋ยวก่อนมันติดคอปะเนี่ย
ผมต้องชาร์จก่อนป่ะ
อ๋อต้องชาร์จด้วยเหรอ จะกินพายไก่ยังต้องชาร์จอีกเหรอเนี่ย
เฮ้ยของอร่อยต้องรอหน่อย
โอ้หน้าตาไม่เหมือนพายไก่เลยอ่ะ เฮ้ยกินแล้วพี่เคน
เป็นไงบ้างอร่อยไหมแซ่บไหม
อืมมันก็พอได้อยู่นะพี่เคน แต่เขาว่าพายเห็ดอร่อยกว่านะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะเราก็ปลดล็อก Advancement แล้วเนาะ แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราฆ่าเจ้าบอสลัมมี่ซีซัดได้นะคะ มันน่าจะ drop เป็นคาถาน้ำนะคะ หรือ Water Staff มาให้เนาะ แต่ว่าเราไม่ได้ดิ ไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่านะคะ
แล้วว่าแต่ว่าแล้วเราไม่มีพรมวิเศษแล้วเราจะขึ้นไปข้างบนยังไงล่ะเนี่ยเราคงติดอยู่ข้างล่างจนแก่ตายเหงือกเหงือกแน่ๆเลย
ฮ่าพี่เคนก็ว่าไป ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่น Survival Data Pack ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วถ้าชอบ Data Pack แปลกๆแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย